สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปเติมพลังชีวิตสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเต็มๆแบบให้มันฉ่ำๆนะคะ เราจะไม่สูดโควิดนะคะค่ะ เราจะไปสถานที่หนึ่งก็ที่นั่นก็คือสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ แต่วันนี้เป็นการเที่ยวแบบ new normal อีกแล้วทำไมรู้ไหมเพราะว่านี่เลยเราต้องพกแมสติดตัวตลอดเวลานะคะ กินช้อน อะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะแล้วก็ต้องล้างแอลกอฮอล์ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่นั่นกันเลยเนาะว่าอะไรยังไงตอนนี้เหมือนจะ late แล้วแหละเจอกันเลยจ้า ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ปฐมออร์แกนิกฟาร์มนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่หน้าในส่วนของที่จะไปซื้อ บัตรนะคะ เข้าวิลเลจเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ใส่แมสก่อน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปในส่วนของร้านอาหาร เพื่อไปทานอาหารกันก่อนที่จะไปทำกิจกรรมของที่นี่กันนะคะ ตลาดสุขใจเปิดเสาร์อาทิตย์
เอ๊ะร้านอยู่ไหนวะ
คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนั้น นั่นไงสามพรานนะใช่ไหม โอเค เมื่อกี้หลังจากที่ได้สอบถามต่างๆนานาก็คือในส่วนของห้องอาหารที่นี่ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดยังไม่ได้แบบคลี่คลายดี เขาก็เลยจะมีโซนอาหารแบบ drive thru ตรงนี้นะคะ เขาก็ทำส่วนด้านหน้าไว้ที่มีบางร้านที่จะเปิดให้สำหรับคนที่อยากจะแบบมาทานอาหารกันก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะเข้าไปทำกิจกรรมข้างในไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราสั่งมานะ สั่งไปหลายอย่างมากเพราะว่าหิวสุดๆถ้าไงเดี๋ยวไปลองดูด้านในกันอีกทีไปดูอาหารที่เขาทำกัน โอ้อันนั้นอะไรอ่ะผักดองแกนิก
กิมจิ
น้ำพริก
เฮ้ยอยากซื้อผักดอง
อันนี้เป็นอะไรนะข้าวเกรียบปากหม้อเป็นแป้งอะไรนะไรซ์เบอร์รี่แล้วอันนี้เป็นขนมครกแป้งไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันแล้วชิมเลยนะจ๊ะอันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่นะอุ๊ย
ไรซ์เบอร์รี่
มันแบบไม่หวานมาก ไม่รู้สึกมันเกินแล้วก็เละอ่ะ แต่มันกรอบๆแบบอร่อยนะเขาทำรสชาติดีมากเลยอ่ะ แต่ต่อไปชิม
ข้าวเกรียบ
ปากหม้อ ชิมเลยจ้ะ
อืม
อร่อย
ใช่ไหมแป้งดี
แล้วเขาดีอย่างคือเขาไม่ราดกะทิ
อืม
กะทิมันปากหม้อเนาะ
ปกติเขาราดกะทิกันด้วยเหรอ
เยี่ยมราดนะปกติปากหม้อราดกะทิ
ใช่ปากหม้อราดกะทิจริงเหรอ
เดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จเราก็อาจจะเข้าไปคาเฟ่ เข้าไปทำในส่วนของ Village เขานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในอีกทีหนึ่ง Drive to ที่สั่งมาเมื่อกี้ที่เขามีให้อ่ะ อันนี้คือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ กระเพราไก่จ้ะ แล้วก็ใบชะพูกุ้งสดสดไหมสด
หมู
อันนี้อะไรนะ
หมูหลุมย่าง
หมูหลุม มันก็ feel คอหมูย่างแหละ
หมูที่เลี้ยงในหลุม
อ๋อ หมูหลุม หมูที่เลี้ยงในหลุม หมูหลุมอ่ะจบนะ เคลียร์ตรงๆนั่นแหละไปทานกันเลยจ้ะ
ชอบความ
เราอยู่ในส่วนของ ปฐมคาเฟ่นะคะ มีชาออร์แกนิกด้วยอ่ะ
กุหลาบมิ้นท์ไหม เย็นไหมพี่อากาศอย่างเงี้ย
ทุกคนสั่งให้แล้วจัดไปเลยค่ะฝนสั่งอะไร
กาแฟมะพร้าวพี่
มะพร้าวเหรอ
เย็น
อ๋อ มะพร้าวออร์แกนิกเย็น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้ที่เราจะทำกันบ้างมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ มีไอ้ลูกประคบ มีสครับ มีผ้ามัดย้อมใช่ไหม แล้วก็ขนมกล้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวที่เราจะไปทำตามฐาน แต่ว่าไม่รู้เวลาจะทันไหม เพราะว่าเราแบบว่าอิ่งกันมากวันนี้ นี้เรามาซื้อบัตรว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง มีตามราคาให้ว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปที่ฐานแรกเลย อันนี้ก็ตามราคา เราซื้อคูปองอย่างละอันก็แต่ละอย่างก็คืออย่างละ100 บาท แล้วก็แล้วแต่เราเลือกว่าเราจะเลือกอะไร ไปกันเลยจ้ะ พี่เขาแนะนำให้ทำผ้ามัดย้อมก่อน
ผ้ามัดย้อมก่อน
เชิญครับเราขออนุญาตแนะนำสถานที่สักครู่นะครับ เราอยู่ที่หมู่บ้านปฐมอยู่กันจุดนี้นะครับ
ค่ะ
หมู่บ้านปฐมเป็นหมู่บ้านแห่งการแปรรูป เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายจะเป็นแปลงนาสาธิต
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะไปตอนนี้เรามาที่ฐานแรกนะคะ ในการทำผ้ามัดย้อมเห็นไหม ตรงนั้นจะมีผ้ามัดย้อมที่เขาเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะทำผ้ามัดย้อมอย่างนี้นะคะ ลายต่างๆ นานาพวกนี้ เดี๋ยวมาเลือกกันดีกว่าว่าจะทำลายไหน
แล้วก็เอานิ้วแตะเอานิ้วข้างนี้แตะไว้ที่ปลายผ้า
แปะไว้ที่ปลายผ้า
แล้วก็หมุนเลยครับ
แล้วก็หมุน
หมุนช้าๆช้าๆช้าๆ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรวบ รวบครับ
รวบชึบชึบ
แล้วก็ไปชุบสีเลยเหรอคะใช่ไหม
ใช่กิน
สีตัวนี้เราจะมีสี
<laughs> โลลิปอป
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มาไปย้อมสีกัน
<laughs> โอเค
มันออกสีเหมือนบีทรูทอะสีแดงจากฝาง
เจ๊อยากได้สีอะไร
แล้วอันนี้ทานจากดอกอะไรนะคะ สีเหลือง
ดอกดาวเรืองครับ
ดอกดาวเรือง
อ๋อถ้าสีแดงจะเป็นแบบนั้น
อันนี้ออกส้มๆจากกาบมะพร้าว
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำสารส้ม
ใช่ครับ
ใส่น้ำสารส้มเพื่ออะไรเหรอคะ
<laughs> อ่ะ
ทำให้สีติดครับ
อ๋อ ทำให้สีติด
พอไหมคะ
พอครับแล้วก็บีบหน่อยครับแล้วเราก็มาลงในนี้ครับ ไปเลยครับ
อุ้ยสีสวย
สวยเนาะ
แช่ไว้แป๊บนึงครับ
จุ่มกดไหม
จุ่มจุ่มจุ่ม
เราก็มาใส่สารส้มอีกรอบหนึ่ง
ใช่กลับมาใส่สารส้มเหมือนเดิมแล้วก็ขยำค่ะ
อ๋อ ถ้าอยากได้สีเข้มเราก็ไปซ้ำ
อ่ะอีกสักรอบ
เดี๋ยวเรามาลงอันนี้ดีกว่า
แล้วก็
จื้อ
มาเขียนแกะ ไม้ออกเอาหนังยางออกระวังกระเด็นใส่เสื้อนะครับเสื้อขาว
เออหนูเสื้อขาวด้วยเนี่ย
ไม่ต้องตกใจทุกคนว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนตัวคนทำ เพราะว่าเรากลัวกระเด็นใส่กางเกงเรานั่นเอง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยโว้กางเกงเราสีขาว
เราก็เสื้อขาวนะ
แล้ว
โอ
โอ้ยสีสวย
้ยได้อยู่นะเนี่ย
สวยเลยเพชร
สวยปะสวยปะ
สวย ใช่ไหมเจ๊ม้วนสวย อันนี้พี่มีเทคนิคว่าถ้าอยากให้ลายมันสวยอย่างนี้ก็คือเราไม่ต้องหมุนผ้าแน่นมากใช่ไหมคะ หมุนแค่คลายๆแล้วหมุนแน่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็เดี๋ยวเราไปฐานต่อไปไปทำสบู่ มี
ทำสบู่ทำสครับแล้วก็ตัวประคบ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาเบสสบู่ตัวนี้ไปหลอมให้นะคะ เราต้องไปหลอมกับเตาความร้อนเพื่อให้มันละลาย
อ๋อนะมีข้าวกล้องใช่ป่ะสามพยาส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนข้าวกล้องหมดเลยอ่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกแม่พิมพ์กัน อันนี้เลือกได้กี่อันนะคะ เลือกได้ 3 อันนะจ๊ะ
สามอัน นี่
อ๋ออาหอมมะลิแดงเต้สวยสุด
เอาหอมมะลิแดงค่ะ อันนี้มาละลายมันก่อนนะคะ อันนี้ใส่ไปเลยเหรอคะ ช้อนหนึ่ง ลงมันจะเหมือนทำโอวัลตินเลย ลงผิว5หยด 1 2 3 4 5 ค่ะ
เฮ้ยเกินเกินเกิน
5 หยด
อ
ขมิ้นช่วยอะไรบ้าง
ืม
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โอเค
หอมสดชื่น เหมาะกับหน้าร้อนค่ะช่วยผ่อนคลาย
ร้อนนะ จับข้างบนนะ
มาเลยค่ะ
วางแม่พิมพ์หงายอย่างนี้นะคะ
อย่าให้โดนน้ำนะคะ เติมค่ะ
แล้วก็เทเลย
ปลาเขาจะเทได้ไหม
แล้วมันก็หก
ให้เต็มเต็ม
อุ้ยมันแห้งเร็วเนาะ
อืม
มันน้ำเย็นไง
ดูดิ เดี๋ยว
น้ำเย็นแหละ
เจ๊มัน
เดี๋ยวเราไปทำสครับแบบ
โอเค
สครับจาก ข้าวอีกด้านหนึ่งตรงนี้ไป
โอเค
จะมีข้าว4 ชนิดให้เลือกสรรพคุณเหมือนกันแตกต่างกันที่สีสามารถเลือกได้เลยค่ะแล้วก็ตักก็ได้แต่ให้อยู่ใน3
รวมกันก็ได้
ช้อน
เอาเกลือด้วยเหรอ
เกลือเราต้องใส่อยู่แล้วค่ะแต่เราให้เลือกค่ะแต่เราให้เลือกข้าวก่อน
อ๋อเกลือต้องใส่อยู่แล้ว อ๋อเลือกข้าวอย่างเดียว4อย่างให้เลือก 3 ช้อน
ตึงตะลึงตึงโป๊ะ เกลือช่วยอะไรนะเจ๊อะ
เค็มกันใส่ เหมือนช่วยขับเซลล์ผิวชั้นนอกใช่ป่ะ ขมิ้น1ช้อนแล้วก็ปาดอย่างนี้ก็ใส่จึ๊ก น้ำมันมะพร้าว
10 หยดนะคะ
10หยด แล้วเราก็โอนถ่ายให้น้อง น้ำกลั่นกุหลาบ
ที่เราเอามากั่น
แค่เปิดฝาก็ได้กลิ่นแบบปึ๊กเลย
ค่ะ กลิ่นเหมือนเรากินลูกอม
ลูกอมมิ้นท์อะ
กลิ่นจะไม่มี
แล้วปิดฝาให้แน่นนะคะ
อ๋อพอกหน้าได้ด้วย
เอาหยดเลย ใช่ค่ะ
ที่สีข้าว
อันนี้หัวโขนเนี่ยเราไม่แย่งกันแล้วเพราะว่าเราคนละสี ไปที่ประคบกัน เดี๋ยวเราจะทำประคบ
ลูกประคบนะคะสมุนไพรทุกตัวเลยอย่างละ1 ช้อนลงไปขัดได้เลยค่ะ
ตัวอย่างละ
ตรงนี้ค่ะมันจะช่วยลดการอักเสบทั้งหมด
เห็น กินเลย
อ๋อเรามีพิมเสนเราจะใส่พิมเสนลงไปด้วยจึ๊บ อันนี้คือ
กระบู
การบูน
ถ้าเอาไว้ในห้องนอนมันจะทำให้เราหลับสบายขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเอาไว้ในรถมันจะทำให้เราหลับในได้มันจะทำให้เราหลับในได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ควรเอาไว้ในรถนะคะ
จังหวะซิทคอมมากหูกลิ่นดีมากเลยอ่ะ ให้ทูให้น้องๆเลือกว่าเราจะเลือกสีอะไร
อ่ะ เอากากมะพร้าว
กากมะพร้าวไหม แน่นอน อย่างนี้ปุ๊บ
แล้ว
ไม่จึ๊บแหม กลางไว้วะ ไม่กลางเราก็ขยับนิดนึง
โอ้ย อืม
จับเหมือน
อ๋อแบบเป็นจีบเป็นจีบ
ใช่ค่ะ
หนมจีบเลยอะ
รวบตึงๆให้กลมๆแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อจับแล้วรวบ
ลวก
แข็งตึงๆเลยนะคะ
ตุ๊กตาของอีคิวซัง
อืม
เดี๋ยวนะยังไงนะคะ
แล้วก็ดึงตึงๆค่ะไม่ให้ผ้ามันย่น
หนึ่ง ไม่ให้ผ้าย่นอ๋อนี่วิธีการเทสนะว่าถ้ามันตึงก็คือมันจะดัง
อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้
เชือกให้สั้นหนึ่งข้างแล้วก็ยาวหนึ่งข้างแล้วก็พันแบบนี้ค่ะนี่
สั้น เอาด้านไหนพันด้านยาวอะคะ
ด้านยาวค่ะ
น้ำหนูช่วยถือหน่อยตะคริวกินมือไปแล้วค่ะ เยอะฟอก
อือหือ
บานพับเป็นด้ามจับ ด้ามจับ ค่ะแล้วก็ลงนิดนึงค่ะ
พับลงนิดนึง
เชือกสั้น
สั้นชึบ
แล้วก็
แล้วก็รึบ
เห็นไหมคะมันก็จะเป็นด้ามจับ
สวยเฉย
จะมโนว่าทำเองค่ะ
อันนี้นะคะที่เราทำนะคะเราทำออกมาก็จะสวยแบบนี้นะคะทุกคน
เสร็จแล้วเราก็จะสอดเชือก ข้างล่างปลายนิ้วเรา
สอดปลายนิ้ว นี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
แล้วก็มัดอีกรอบนึงค่ะ
จ้า
ไปในร่อง
เป็นในร่องนะจ๊ะอยู่ได้ตั้งปีหนึ่ง
แกะ ใช่ค่ะ
น่ารักนะเนี่ย
ได้แล้วต้องดูด้านนี้สวยหน่อย
อึ๊บ
เฮ้อเฮ้อ แล้วเราก็ไป ทำอะไรนะปิ้งกล้วยปิ้ง ต่อไปเราจะไปทำกล้วยปิ้งเป็นหนึ่งอย่างสุดท้ายขนมกล้วยปิ้งเพราะว่าตอนแรกนึกว่าแบบกล้วยปิ้งก็คือกล้วยปิ้งใช่ป่ะแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นขนมกล้วยปิ้งค่ะไม่ต้องขยำไปขยำกล้วยปิ้งกัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่เรามาเอาผ้า กลับไปนะคะ ที่ทำเมื่อตะกี้หนี ดึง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 
แล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ
กิน ไปกินหนึ่งลูกนะคะ
เจ้ายกมาเลยค่ะ
ใส่แป้งข้าวเจ้า
ใส่แป้งข้าวเจ้าประมาณเท่านี้นะคะใช่บีบมือหน่อยหน่อยเดียว
มือ
ค่ะพอแล้วค่ะ
กะทิเท่าไหร่คะพี่
หนึ่งช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งทัพพี
ค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ แล้วก็บวกนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราแลกเอาของเราไปก็ได้นะคะของแรก
ขยำ
ขยำค่ะ เมื่อกี้ที่
แค่นี้ก็น่ากินแล้ว
ค่ะ เป็นตรงของ ก็จะทำได้ค่ะหนึ่งสองค่ะแล้วก็
นะฮะ ตวัดปุ๊บ
ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
จิ้ม
ทิ่มตรงๆแล้วก็ แล้วตรงกลางหนูค่อยปั่นให้
สั่นๆก็คือให้มันมีรู
แล้วก็เอาใช่แล้วเพื่อจะให้ดึงตัวในขึ้นมาแล้วก็ทิ่ม ทุบเนี่ยที่อันกลางพี่จะ
ไม่ไหลไม่หลุดไม่ร่วง
เพราะว่า
ตามมานะ
20 ค่ะ
อ๋อแบบนี้คือ20 นาที
20 minutes later.
สุกแล้วนะคะทุกคนไวเหมือนโกหก นี้เดี๋ยวนะ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปชิมกับอะไรนะคะ
น้ำชา
น้ำชา
อร่อยมาก
ไหนลองชิมดิ
ชิม ชิ้นใหญ่เลยจ้ะ
ชิมป่ะ
ใช่ไหม ชอบกินกล้วยไงคือว่ากล้วยอร่อยอร่อย เดี๋ยวให้เค้กชิม
กัน
เดี๋ยวให้คนถ่ายชิมเป็นไง
อร่อย
ไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน ที่ได้ขนมกล้วยกลับไปทานด้วย กิจกรรมที่ทำวันนี้ก็มีผ้ามัดย้อมทำลูกประคบใช่ไหมแล้วก็ทำสครับแล้วก็ทำสบู่แล้วก็ทำเนี่ยขนมกล้วยด้วยนะคะสนุกมากวันนี้นะคะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างของที่ปฐมออร์แกนิกฟาร์มนะคะของที่นี่นะใครสนใจก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะก็มีความสุขมากนะวันนี้ก็ถือว่าโอเคได้มาทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะยังไม่เคยทำนะแล้วก็อย่าลืมนะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดยังไม่หายไปแล้วก็ทุกอย่างที่นี่ก็อาจจะยังไม่ได้เปิด 100% แต่ว่า ต่างๆนานาที่เขาจะเปิดครบเนี่ยก็คือ1สิงหานะคะตามที่เขาแจ้งไว้นะอันนี้เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีไงทุกคนก็คอยเช็คเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะหรือเข้าไปเช็คในรายละเอียดของเขาที่ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเข้ามาดูนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตาได้ทำคลิปอื่นๆออกไปด้วยนะคะ ลาไปด้วยขนมกล้วยจุ๊บ